สวัสดีค่ะ เพจน็อตสุของเรามีสินค้าหูฟังตัวใหม่ พร้อมโปรสุดพิเศษลดสนั่นต้อนรับหน้าฝน คุณภาพหลักพันแต่ราคาหลักร้อย มานำเสนอหูฟังไร้สายตัวนี้เลยค่ะ มีระบบกันน้ำในระดับ IPX5 มีฟังก์ชันแบบครบครันจัดเต็ม ออกแบบพิเศษสำหรับคนชอบออกกำลังกาย ชอบโทร ดูหนัง ฟังเพลง เล่นเกม ไฮไลท์ตัวนี้นะคะ เสียงเป็นแบบ 3D เสียงทุกอย่างค่อนข้างแน่นและคมมาก มีระบบแยกเสียงชัดเจนว่าเสียงมาจากทางซ้ายหรือทางขวา เล่นเกมไม่ดีเลย์หรือเสียงช้ากว่าภาพแน่นอน ตัดเสียงรบกวนได้ดี ใส่แล้วไม่ปวดหู กล่องหูฟังมีความจุ 3,500 แอมป์ แบบ 2 in 1 สามารถชาร์จหูฟังและชาร์จแบตมือถือได้ ชาร์จหูฟังในกล่องได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องเสียบสาย สูงสุดถึง 25 ครั้ง ชาร์จ 1 ครั้งใช้งานต่อเนื่องได้ 3-4 ชั่วโมง กล่องมีหน้าจอ LED บอกเช็คได้ตลอดว่าแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ กล่องสามารถชาร์จมือถือได้ เช็คได้ตลอดว่าหูฟังเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ที่หน้าจอมือถือเราได้เลยค่ะ มีการเชื่อมต่อแบบเร็วแรงเสถียร หูฟังตัวนี้เป็นหูฟังบลูทูธ 5.0 สังเกตที่หูฟังจะมีไฟกระพริบน้ำเงินแดง แค่ดึงหูฟังออกจากกล่อง แล้วเปิดบลูทูธที่มือถือ หูฟังจะเชื่อมต่ออัตโนมัติ และแสดงเปอร์เซ็นต์แบตหูฟังที่หน้าจอมือถือค่ะ ปิดการทำงานง่ายๆ แค่หยิบใส่กล่อง ระบบจะตัดทันที การสั่งงานหูฟังแบบระบบสัมผัส สัมผัสหนึ่งครั้งเท่ากับรับสาย เล่นเพลง หยุดเพลง การันตีคุณภาพ มีบริการหลังการขาย กล้ารับประกันนานถึง 3 เดือน สอบถามเงื่อนไขการประกันกับทางร้านโดยตรง มีเท่าไหร่ก็ไม่พอขาย เรากล้าท้าให้คุณลอง